Happy Learning ในวันนี้จะพาไปที่ไหนดีคะน้องเอมี่
เห็นทีมงานบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งสัดส่วนในการเรียนการสอนจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันค่ะ
ช่วง Happy Learning
คุณผู้ชมคะ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีกัน ซึ่งแน่นอนว่าต้องไปเสาะหาแหล่งความรู้ดีๆมาให้อย่างแน่นอนค่ะ แต่เอ๊ะผ่านทะเลก็แล้ว ถนนหนทางก็แล้ว ที่ศูนย์อาเซียนศึกษาของที่นี่เขาเปิดการเรียนการสอนกันที่ไหนนะ
เกอคือตัวนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งคือ อ่าลองเดาซิได้ยินเป็นเสียง เฮเสียงนี้จะเป็นเสียงที่เหมือนจะออกง่าย แต่ก็จะยาก รูปแบบการเรียนของกศนเนี่ยเนื่องจากผู้เรียนนะคะจะมีทุกช่วงวัยอะค่ะจะทำให้รูปแบบในการที่เรามาใช้สอนเนี่ยยากง่ายบางครั้งมันจะต่างกัน แต่ว่าเนื่องจากผู้เรียนนะคะส่วนใหญ่แล้วมีความตั้งใจที่จะมาเรียน รูปแบบที่เราเลือกมาใช้เนี่ยก็เลยเริ่มต้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกการออกเสียงคำศัพท์ที่ตัวเขาเองสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครั้งแรกค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าเรียนรู้เพิ่มเติม ปัจจุบันนี้ภาษาที่ใช้กันจะเป็นภาษาจีน อังกฤษ แล้วก็ไทยที่ต้องใช้
ชอบค่ะ มีประโยชน์ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็พอพูดได้อะค่ะ ตามที่อาจารย์สอน
ชอบค่ะ เพราะว่าเพื่อจะนำประโยชน์ใช้เป็นภาษากับชาวจีนได้ เพื่อต่อการค้าการขายระหว่างประเทศไทยและกับประเทศจีนค่ะ พอเราไปเจอชาวจีนที่เข้ามาก็ที่เขาสามารถพูดภาษาไทยกับเราได้ เราก็อยากพูดภาษากับเขาได้เหมือนกันค่ะ
นอกจากการเรียนการสอนภาษาจีนแล้วที่กศน ศูนย์อาเซียนศึกษาแห่งนี้ ยังมีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาเขมรอีกด้วยค่ะ
วิธีการเรียนเราก็จะสอดแทรกการสื่อสารนะคะ ที่เขาสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการทักทายการกล่าวลา แล้วก็การขอโทษ การซื้อของเวลาจะไปซื้อของหรือว่าจะต้องต่อราคาต่ออะไรเงี้ยก็จะสอนตรงนี้ไปนะคะเท่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือเด็กให้ความสนใจมากนะคะ ประเทศไทยเราก็จะก้าวสู่สังคมอาเซียนนะคะ การที่จะรู้ภาษาให้มากที่สุดเป็นการดีที่สุดนะคะ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต